วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยก็ได้ระบุถึงแนวทางการช่วยเหลือคนไทยที่ถูกฮามาสจับเป็นตัวประกันนะคะโดยจากการพูดคุยกับทางการ์ตาร์ก็เตรียมที่จะเห็นได้ว่าคนไทยน่าจะเป็นกลุ่มแรกๆที่ฮามาสจะปล่อยตัวค่ะ การชี้แจงแนวทางการช่วยเหลือคนไทยในนามรัฐบาลได้รับการเปิดเผยจาก นายปานปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ที่ระบุว่าจากการเดินทางไปเจรจากับ ประเทศอาหรับการ์ตาร์อิหร่านและอียิปต์มีทิศทางที่ดี และเรื่องการได้รับการช่วยเหลือก็มีแนวโน้มที่ดี การหารือก็คือการเดินทางไปพบกับรัฐมนตรีการ์ตาร์เชื่อว่าคนไทยจะได้รับการปล่อยตัวเป็นกลุ่มแรก ที่อิหร่านซึ่งมีความใกล้ชิดกับฮามาสก็ได้รับปากว่าจะช่วยเจรจาผลักดันให้ปล่อยตัวอย่างเร็วที่สุด ขณะที่ประเด็นหลักในการหารือกับตัวแทนอียิปต์นอกจากช่องทางการปล่อยตัวก็คือการประสานขออนุญาตเข้าพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ไทย ถ้ามีการปล่อยตัวตัวประกันคนไทย
ส่วนในส่วนของประเทศอียิปต์เนี่ย ซึ่งมีชายแดนติดกับ กาซานะครับแล้วก็เป็นจุดที่ มีเรื่องเกี่ยวกับ การช่วยเหลือของด้านมนุษยธรรมเนี่ย ในตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่ง ในกรณีที่มีการปล่อยตัวประกันเนี่ย ก็จะผ่านตรงชายแดนตรงนั้นที่เรียกว่าเรียกว่าราฟานะครับ ถ้ามีการปล่อยตัวในในจุดนั้นเนี่ย ผมก็ได้ขออนุญาตทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของ ประเทศอียิปต์เนี่ยว่าให้เอกอัครราชทูตไทยหรือเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเราเนี่ย สามารถที่จะเดินทางเข้าไป รับ ตัวประกันที่เดินทางเข้าสู่ประเทศอียิปต์จากจากจุดชายแดนได้ทันทีซึ่งเขาก็อนุญาตให้นะครับ
รัฐมนตรีปานปรีระบุว่าทั้งสามประเทศที่มีช่องทางสื่อสารกับแกนนำฮามาสแจ้งว่ากลุ่มฮามาสที่จับตัวประกันไม่ได้มีเพียงกลุ่มเดียว การเจรจาจึงไม่สามารถพูดคุยได้กับเพียงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งต้องแยกเจรจาเพื่อปล่อยตัวประกัน และทำความเข้าใจว่าคนไทยที่พบแนวชายแดนฉนวนกาซาที่ถูกจับตัวเป็นแรงงานเกษตร เป็นแรงงานเกษตรที่มาจากครอบครัวที่มีรายได้น้อยฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้จึงไม่เกี่ยวข้อง ทั้งสามประเทศขอให้ไทยสนับสนุนให้อิสราเอลหยุดยิงเพื่อโอกาสปล่อยตัวอย่างเร็ว ตัวเลขตัวประกันล่าสุดที่ได้รับแจ้งจากสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเทลอาวีฟ ยี่สิบสาม คนที่ผ่านมาได้รับการปล่อยตัวประกันก็คือมีชาวอเมริกันและชาวอิสราเอล โดยเป็นการเจรจาจากทางการ์ตาร์และอียิปต์